ส่องให้ไว ป้ายแดงคันที่สอง ตรีชัยณรงค์ ถอยรถหรูคันใหม่เพิ่มแฟนคลับเห็นทะเบียนรถสวยมาก ไม่ซื้อตามไม่ได้แล้ว เลขเด็ดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหกจับตาเข้ารางวัลใหญ่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งที่กำลังมาแรงสุดๆอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับหนุ่มตรี ชัยณรงค์ที่มีฐานแฟนคลับแน่นขนาดซึ่งไม่ว่าจะขึ้นร้องเพลงที่งานไหน หนุ่มตรีก็จะได้รับพวงมาลัยเงินสดจนล้นคอกันเลยทีเดียว และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานักร้องหนุ่มก็เพิ่งทุ่มเงินล้านถอยรถตู้หรูป้ายแดงมาได้หมาดๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเลขทะเบียนรถสวยมากๆคือ เลขทะเบียนรถ ยอยักษ์แปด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  กรุงเทพมหานคร เลขสองตัว แปดสิบแปด เลขสามตัว แปดร้อยแปดสิบแปด ล่าสุดเมื่อวานนี้ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกหก ตรีชัยณรงค์ก็ถือฤกษ์ดีวันสิ้นเดือนถอยรถคันใหม่ป้ายแดงอีกหนึ่งคัน โดยแฟนคลับก็ไม่พลาดที่จะส่องทะเบียนรถ เพื่อหวังนำไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกหก ที่กำลังจะถึงเวลาของการประกาศผลในช่วงบ่ายวันนี้ รวมเลขเด็ดทะเบียนรถ ตรีชัยณรงค์ เลขเด็ดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกหก เลขทะเบียนรถ ชเชเก้าหนึ่งหนึ่งแปด กรุงเทพมหานคร เลขสองตัว เก้าหนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งหนึ่ง เก้าแปด เลขสามตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปด เก้าหนึ่งแปด